การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ชวนคนไทยออกไปสุขทันทีที่ได้ไปใช้เวลาท่องเที่ยวกับคนที่รักและสิ่งที่รัก กับแคมเปญสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว ดึงตัวท็อปแห่งวงการ T-POP อย่างสาวน้อยเสียงใส แอลลี่ อชิรญา นิติพน และบอยกรุ๊ปมากความสามารถ 6 หนุ่ม PROXIE ร่วมเสิร์ฟความสุขพร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ ชูแนวคิด 5 Must Do in Thailand สร้างประสบการณ์การเดินทางด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี ตอบสนองพฤติกรรมนักท่องเที่ยวยุคใหม่ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ณ ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียร์
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการเปิด แคมเปญนะคะสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว แล้ววันนี้เราก็มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งถือว่าเราต้องการพลวัตของพวก Gen Z นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น Gen ที่มีอิทธิพลทางความคิดให้กับทุกๆคนในการเดินทางท่องเที่ยว เรามีการเปิดตัวนะคะทั้งน้องแอลลี่นะคะและทางทีม PROXIE เราต้องการนะคะเห็นการขับเคลื่อนในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเมืองท่องเที่ยวที่เรียกว่าเมืองน่าเที่ยวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะท่านก็ได้มีการเปิดเมืองน่าเที่ยวแล้วที่เชียงใหม่โดยที่การนำเอาตัวเมืองเชียงใหม่ถือว่าเป็นเมืองหลักและมีการ springboard ไปยังเมืองน่าเที่ยวอื่นๆ ทั้งนี้ในทุกๆภาคนะคะททท.ก็เล็งเห็นนะคะว่าตอนนี้เองสังคมสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการทำกิจกรรมทางการตลาด เราก็ได้มีการเปิดตัวกิจกรรมสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยววันนี้ แล้วก็ในส่วนของทีวีแคมเปญนะคะที่จะออกนะคะเราก็จะมีการออกพร้อมกัน ทุกคนก็จะได้เห็นนะคะว่าคอนเทนต์ที่อยู่ใน TVC หรือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอเนี่ยค่ะน้องๆที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็จะได้มีการบอกเรื่องราวถึง 5 must do in Thailand 5 must do in Thailand ในแต่ละเมืองที่เมืองท่องเที่ยวนะคะ หนึ่งก็คือในเรื่องของ must taste นะคะอาหารการกินมีที่ไหนบ้าง must try ก็คือกิจกรรมท้าทายแรงใจจะมีที่ไหนอะไรอย่างไรบ้าง ก็จะได้เห็นนะคะว่าน้องๆไปทำอะไรบ้าง must buy ก็คือในส่วนของการที่จะเพิ่มช่องทางในส่วนของการที่จะจับจ่ายใช้สอยให้นักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายในเมืองน่าเที่ยวเพิ่มรายได้ให้กิจกรรมการท่องเที่ยวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยนะคะหรือสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน must seek เนี่ยก็คือในส่วนของแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen สุดประทับใจที่โดนใจทุกๆ คนในแต่ละเมืองที่อยู่ในเมืองน่าเที่ยวและสุดท้ายนะคะ must see ก็คือในส่วนของการที่จะโชว์ในเรื่องของการกิจกรรมเทศกาลงานโชว์ต่างๆ ที่อยู่ในทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว ตรงนี้แหละค่ะททเล็งเห็นแล้วนะคะว่าเราเลือกกลุ่ม Gen Z ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะเป็นผู้ที่จะส่งอานิสงส์บอกต่อให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแอลลี่และ PROXIE มีผู้ติดตามเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะทั้งแอลลี่ทั้ง PROXIE เนี่ยก็มี passion ในการเดินทางและที่สำคัญก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เป้าหมายของรัฐบาลในการที่บอกว่าอยากจะได้รายได้ทางการท่องเที่ยวเพิ่มเติมขึ้นจาก 3 ล้านล้านเป็น 3.5 ล้านล้าน ดังนั้นเราต้องการคนรุ่นใหม่ในการจุดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวค่ะ
ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทางทททที่ สนใจในแอลลี่กับ PROXIE ค่ะ แล้วก็เหมือนพอหนูได้โอกาสเนี้ยค่ะ ตอนที่ไปถ่าย TVC ก็ไม่รู้สึกเหมือนไปถ่ายงานเลยค่ะ รู้สึกเหมือนไปเที่ยวมากกว่า เพราะว่าเราได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะมากๆ แล้วก็ได้ทานอะไรใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมใหม่ๆค่ะ โดยเฉพาะฟอร์มูล่ามงอยากให้ทุกคนได้ลองมากค่ะ เพราะว่ามันแบบมันสนุกมากๆค่ะ มันเหมือนอยู่ในรถไฟเหาะตลอดเวลาค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็สนุกสนานมากๆครับก็อย่างที่น้องแอลลี่บอกครับผมก็ขอบคุณทางทททมากๆนะครับผมที่ มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวทั้งพวกเรา PROXIE เองแล้วก็น้องแอลลี่ด้วยนะครับให้พวกเราได้มาร่วมแคมเปญได้มาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ไป unseen อีกมากมายฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวครับ
ขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนที่ ได้มาเห็นคลิปเหล่านี้นะคะก็ขอให้ทุกคน
ครับผม
มาที่เมืองน่าเที่ยวกันเยอะๆค่ะมีถึง 55 จังหวัดเลยก็ ในช่วงไหนที่ทุกคนว่างอะค่ะอยากให้มาสนใจเมืองน่าเที่ยวกันด้วยค่ะแล้วก็มันมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดมากๆค่ะมันมีความสนุกมันมีของอร่อยๆ แล้วก็วิวก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้จะได้ไปเช็คอินกันที่เมืองน่าเที่ยวค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามีเมืองอะไรที่แบบลับๆที่แบบสวยงามมากๆซึ่งแบบ น่าเที่ยวมากๆลองดูครับเพราะว่าจะติดใจเหมือนผมครับ
ก็ด้วยนโยบายนะคะ Ignite Tourism Thailand ของรัฐบาลนะคะแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พานิชท่านให้ความสำคัญนะคะกับในส่วนของการ พัฒนานะคะในการส่งเสริมในเรื่องของการเดินทางแบบ 365 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองน่าเที่ยวก็ตอบโจทย์นะคะ 365 วันมหัศจรรย์เมืองน่าเที่ยวเราไปเที่ยวเราก็สุขทันทีสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเมื่อเดินทางไปเที่ยวแล้วอย่าลืมแฮชแท็กนะคะเมืองน่าเที่ยวและ Amazing Thailand และที่สำคัญค่ะเรามี Key Influencer แบบนี้ที่ไม่ได้ดังแค่เฉพาะในเมืองไทยแต่ดังไปทั่วโลกด้วยนะคะถ้าต้องการอยากที่จะให้เขาไปเมืองน่าเที่ยวของตัวเองก็แฮชแท็กมาแล้วบอกนะคะว่ามีอะไรดีๆในเมืองน่าเที่ยวของตัวเองน้องๆก็จะเป็นคนที่ช่วยในการที่จะบอกต่อขยายผลต่อไปในเมืองน่าเที่ยวของทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ